สวัสดีครับ ผมครูอ๊อดนะครับ สอนกลองครับ จากเล่นเป็นครับ เท้าเป็นส่วนสำคัญมากนะครับในการตีกลองนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเท้ามีส่วนสำคัญยังไงครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับการใช้ ส้นเท้าเหยียบนะครับ ครับ จะได้เสียงที่แน่นกว่าด้วยครับ ถ้าเกิดเราใช้ปลายเท้าเหยียบ จะคุมน้ำหนักได้ด้วยครับ นี่ครับ ครับพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ